สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับกิจกรรมพาเพื่อนเที่ยวในประเทศซีเรีย หรือมีชื่อทางการสาธารณรัฐอาหรับซีเรีย ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในประเทศซีเรียนะคะ เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศซีเรียกันก่อนนะคะ ที่ตั้งตะวันออกกลางบนชายฝั่งทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อยู่ระหว่างเลบานอนกับตุรกี ระหว่างเส้นละติจูดที่ 32-38 องศาเหนือ กับเส้นลองจิจูดที่ 36-43 องศาตะวันออก มีพื้นที่ประมาณ 185,180 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ 90 ของโลก และเล็กกว่าไทย 3 เท่า อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 6,794 กิโลเมตร เมืองหลวงของประเทศซีเรียคือดามัสกัส อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับตุรกี ทิศใต้ติดกับจอร์แดนและอิรัก ทิศตะวันออกติดกับอิรัก ทิศตะวันตกติดกับเลบานอนและอิสราเอล ภูมิประเทศที่ราบสูงทะเลทรายกึ่งแห้งแล้งทางตะวันตกเฉียงเหนือติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นพื้นที่ป่า ส่วนพื้นที่บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือและทางตอนใต้เป็นพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญของประเทศ มีแม่น้ำยูเฟรติสไหลผ่านทางตะวันออก มีชายฝั่งแคบและหุบเขาทางตะวันตกของประเทศ ภูมิอากาศร้อนแห้งแล้ง อากาศทะเลทรายตอนกลางและทางตะวันออกของประเทศ มีอุณหภูมิสูง ในฤดูร้อนอุณหภูมิอาจสูงถึง 43 องศาเซลเซียส ชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนอากาศชื้น ทางเหนือมีฝนตกมาก ดามัสกัสมีอากาศหนาวเย็นและหิมะตกเป็นบางช่วง ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหา ฤดูฝนหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาถึงเดือนกุมภามีภัยธรรมชาติคือ พายุทะเลทรายและพายุฝุ่น จำนวนประชากรประมาณ 25,863,856 คน ศาสนา ส่วนใหญ่ในประเทศซีเรียนับถือศาสนาอิสลาม 87% วันชาติ วันชาติของประเทศซีเรียคือ วันที่ 17 เมษายน เป็นวันที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อปี 2489 นะคะ สกุลเงินคือปอนด์ซีเรีย หรือมีตัวย่อ SYP และนี่คือตัวอย่างสกุลเงินของประเทศซีเรียนะคะ หลังจากทุกคนได้เรียนรู้และทราบข้อมูลเกี่ยวกับประเทศซีเรียนะคะ ไกด์ Aum Piyachat จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศซีเรีย ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะลงจอดเมืองกรุงดามัสกัสนะคะ อยากให้ทุกคนเตรียมความพร้อม และเที่ยวสนุกกับประเทศซีเรียไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สถานที่แรกที่ไกด์ Aum Piyachat จะพาทุกคนไปนะคะ คือกรุงดามัสกัส สถานที่แรกที่เราอยากแนะนำคือเมืองหลวงของประเทศนั่นเอง แต่ถ้าถามว่าเสน่ห์ของกรุงดามัสกัสนั่นคืออะไรคำตอบที่ได้ก็คือ ความสวยงามทางสถาปัตยกรรมโบสถ์ที่ประกอบพิธีทางศาสนา และภายในตกแต่งอย่างสวยงามค่ะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวที่ 2 ที่เราจะพามานะคะ คือฟามิล่าเป็นโรมันเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์กรกายูเนสโก เมื่อปีคศ 1980 ยังคงสภาพไว้ได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่เดิมแล้วที่นี่เป็นเมืองศูนย์กลางทางการค้า และกองคาราวานก่อนที่จะค่อยกลืนหายไปตามกาลเวลา แต่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปคลาสสิกสไตล์โรมันไม่ควรพลาดที่จะถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆ หรือลงโซเชียล Facebook IG เลยนะคะ เมืองบอสลาในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองที่สำคัญอย่างมากทางการค้า มีสินค้าที่ถูกขนมาขายโดยพ่อค้าจำนวนมาก ที่นี่มีที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่งอย่างเช่นป้อมปราการ ถ้าทุกคนมาเที่ยวประเทศซีเรียนะคะ ไม่ควรพลาดสถานที่ท่องเที่ยวเมืองบอสซา และนี่ก็คือเมืองอเลปโปนะคะ เป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งของประเทศซีเรีย รองจากกรุงดามัสกัส และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศซีเรีย สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็คือปราการอเลปโป เปรียบเสมือนปราการเหล็กในยามสงครามเมื่อถูกพบก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเลยนะคะ ที่ท่องเที่ยวสุดท้ายที่ไกด์ Aum Piyachat จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ คือเมืองมาลูล่า ที่นี่เป็นชุมชนชาวคริสต์สิ่งที่สำคัญของที่แห่งนี้ก็คือ ผู้คนที่นี่ยังคงพูดจาสื่อสารกันด้วยภาษาอารมัย ซึ่งเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้สูญหายไปเหลือเพียงที่แค่มูลค่าแห่งเดียวเท่านั้น อีกโบสถ์ที่มีความเก่าแก่ และสำคัญก็คือโบสถ์เซน ภายในโบสถ์มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าหากใครได้ดื่มแล้วจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอายุยืน ทุกคนที่มาเที่ยวประเทศซีเรียมักจะมาเที่ยวที่นี่เพราะจะมาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเชื่อกันว่าดื่มแล้วจะมีอายุยืน เพื่อนๆคนไหนที่อยากอายุยืนให้มาเที่ยวแห่งนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ กับการพาไปเที่ยวในประเทศซีเรียในคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบในคลิปวิดีโอ หากมีข้อมูลและข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ